สวัสดีครับผมวันนี้วัยรุ่นชินจูกุนะครับน้องอ๋องนะครับผม
สวัสดีครับ นี่
พี่เอา
เราได้ของเล่นมาเต็มเลย
เปิดตัวไหน
ใช่แล้วอันนี้เราไป
ร้อน
คีบมานะครับ
นะครับ
สายคีบครับผม
แต่น้ำที่ไหนอันนี้แหละ
อันนี้เราเพิ่งกลับมาจากชินจูกุเราไปคีบที่คาบูกิโจทาวเวอร์มานะครับ
ใช่แล้วครับ
มาดูนะคะดูผลงานนะคะกี่กล่องคะ
กี่กล่องครับน้องอ๋อง
1 2 3 4 5 6 7กล่องครับ
อือหือ
7กล่องนะครับผมโอ้โหมาเยือนถิ่นก็อดซิลล่าก็ต้องจัด ก็อดซิลล่านะครับ
หน่อยนะ สุดยอด
นี่ก็ก็อดซิลล่าอีกหนึ่งตัวนะผมเนี่ย
ไม่ใช่
ตัวนี้ดุมากครับ
ไม่ใช่
น่ากลัว
<laughs> มีคันนี้ดุ <laughs> วันนี้น่ารักตัวนี้น่ารัก
เอาละกะแกแบบอ้าวไม่มีมีดด้วยพี่จะเอามีดให้เอาไหมคะ
ไม่เป็นไรครับ
โอเคค่ะ
ก็ตอนแรกอะอ๋องจะเอากันดั้มมาด้วยแต่ อันเล็กเกินแล้วมัน
อืม
หยิบคีบยาก ก็เลยได้มาแค่นี้ อุ้ย โดนกล่อง เฮ้ยมือสั่น ตื่นเต้นครับ
น่าจะไม่มีใครมา
ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น
ตื่นเต้นครับตื่นเต้นครับความจริงไม่มี
โอ้แต่ได้เยอะจริงๆอะแบบโอ้โหแบบ สุดจริง
อันนี้ หมดไปเท่าไหร่2,000
แต่ได้มานี่เกินแล้วนะครับเมื่อกี้ลองดูว่าตัวก็อดซิลล่าตัวนี้ก็ ขายอยู่ประมาณ5,000ละตัวนี้ก็ประมาณ1,000
เอาตัวไหนก่อนดีครับผม
อ่ะ ของจัดมาอ่ะออยเลือกหน่อยว่า
พี่ออยเลือก
unbox ตัวไหนก่อนดีอ่ะ
อืมตัวไหนไปละ
ชี้ชี้
วันพีซก็ได้วันพีซตัวไหนก็ได้
ก็อันเนี้ยจับได้ตัวแรกเลย
อ่ะ
ได้ได้ได้
อ่ะเอา
ตัวนี้
น้องออยบอกว่าตัวแรกนะครับ
หุย ไม่มีอะไร
ไม่โอเค ซ้อมไว้ก่อนครับซ้อมไว้ก่อน
ซ้อมก่อนครับ
อะไรหุยอะไรด้วยค่ะเดินมาออกยังใช่ไหม อันไหนคะละสิคะตัวแรกที่ได้นะคะ
เฮ้ยลุ้นลาบูบูเปล่าลาบูบูเปล่า
ลาบูลา เฮ้ยมันแกะไงอะทุกคน ดึงออกมาเลยเหรอ
ค่อยๆดึงออกมา
เอามาทับกัน
ก็ดึงออกมาสองอันปะ สองฐานปะ นี่นะครับอันนี้คือเราแบบ
ลองนะคะ
ใหม่จริงๆ
มาแล้ว
อืมเฮ้ย
ในกล่องไม่มีอะไรครับหมดแล้ว
ไม่มีอะไรนะครับนี่คือแพ็คมาอย่างนี้เลยนะครับ ซึ่งจริงๆเราก็มีคลิปตอนที่น้องอ๋องคีบด้วยนะครับ
นะครับ
ของแท้แน่นอน
นี่ของแท้จริงวัยรุ่นชินจูกุว้าวเอาด
อ๋อ นี่ครับดู
ิ
ก็คุณประกอบ
เอา ขอกล้องหน่อยขอกล้องหน่อย
นี่ครับ
อ๋อลองไปประกอบเล่นอีก
อย่างนี้
นี
ไง
เลย
่ว้าวเอาดิ
โคตรเท่
ตรงปกอะ
เอาดูหน่อย เฮ้ยแบบ
ตรง ตรงก็ได้ครับ
งานรายละเอียดอะลองออกดู
ยังไม่ได้เออเดี๋ยวไปประกอบ
อันนี้ลิขสิทธิ์แท้นะครับ
อ่า
ไม่รู้ว่าดูไงเหมือนกันแต่เอามาจากญี่ปุ่นก็ต้อง
อ่ะ
แต่ว่าแท้แน่นอนเพราะว่านี่เลย
แท้แหละ
ที่มาจากญี่ปุ่นไง
นี่
อ่า
บันได นามโคนะครับแล้วก็คีบที่โตเกียวเลยนะครับอันนี้คีบที่
มาจากโตเกียวนะคะ
คาบูกิโจ
ทาว ทาวเวอร์
ทาวเวอร์
อุ้ยน้องจะประกอบเลยเหรอ
ไนกี้ใช่ไหมไนกี้แท้อ๋อใช่
นี่ก็ถาม ก็ ประกอบเลยไหม
เอาดิ รออะไรอ่ะ
แล้วก็เอาตอนกลับก็ทอด
ต่อไงต่อไม่เป็นอ่ะ
เดี๋ยวลองดู
ให้พี่บอลต่อ
ก็เอาให้วางก่อนแล้วก็เดี๋ยวพอเสร็จค่อยมาโชว์
เออ
อ่ะอันนี้เดี๋ยวเราจะประกอบโชว์นะคะ
อ่ะเดี๋ยวเราจะประกอบกันก่อนนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่าประกอบเสร็จแล้วเป็นยังไง
ไป
โอเค โย
ดูไหม
นี่ครับน้องอ่องประกอบแล้ว
หนึ่งตัว
นี
เรายังมีอีก่มากมายค่ะ
ความจริงคือพี่บอลประกอบนะน้องออกแกะอย่างเดียว
นี่ดูดิดูดิ เอาอย่างเอาว่า หมวกฟางหมวกฟางมีไหม
นี่ครับ
นี่หมวกฟางนี่ตัวนี้ไอ้
นี่ ตรงปกนะคะ
นี่
ที่พี่บอลชอบมากที่สุดคืออะไรปะ
เออ
เห็นกางเกงในอ่ะ
พี่หรอ
กางเกงในดูดิแบบยังทำแบบว่าแบบรายละเอียดอ่ะ
อ่า
กางเกงในซูโม่อ่ะเอ้ยนี่อ่ะใครจะรู้ว่าลูฟี่ใส่กางเกงในสีขาว
เออ
อ่ะจริงป่ะ
ใช่
ต่อครับ
เอาดิ
ต่อครับผมเอาต่อ
ตัวต่อไป
ลุยครับผม
เป็นอะไรดีครับ
อันนี้
อ่ะแต้วเลือกบ้าง
พี่ต่อเลือก
พี่อยากเห็นอันนี้
อ้า
เออเราอยากเห็นอันนี้
วอันนี้คือแมงกุจิที่ชื่อว่าก็อดซิลล่าไม่ใช่
อันนี้ ก็อดซิลล่า อันนี้มันคือก็อดซิลล่าร่างไหนอะพี่
ไม่แน่ใจมันเหมือนเป็นแบบว่าแบบ
นั่นเด็กเบบีเด็ก
SD ก็อดซิลล่ามันแบบว่าตัวจ้อยๆนะแต่ตีว่า2023นะเนี่ย
อ๋อ
เออ
ตอกปี2023ครับ
เราจะแกะกันเลยนะครับ
แกะเลยค่ะ
อุ้ยเอาว่า
โอ้ย
อ้าวหาย
เอา
ไม่ใช่
อยู่นี่
อ๋อ
ตบมุกกันโบ๊ะบ้าแต่ฉันกลัวมากขอโทษนะคะขออันนี้ลงไปเป็นค่ะ
นะครับ
นี่ครับผมนี่ตัวที่หนึ่งครับระวังหล่น
เดี๋ยวโชว์ในนี้กันค่ะ เออ
ไม่เป็นไร
ถ้าหล่นขึ้นมาก็ไม่มีทางใช้ใจนะคะ อะไร
อ้าว
ยังไงยังไง
นี
อ๋อนี่มาเป็น่ตัวเลย
อ๋อนี่ก็อย่างนี้เลยอ่ะน้องออมแกะค่ะ
ตัวนี้ไฮไลท์มากตัวใหญ่ไฮไลท์มาก
เออไฮไลท์ไว้ทีหลังไว้ทีหลัง
แก่ไหมแก่ไหมหรือว่าอย่างนี้
เอาแกะไหมคะ
แกะครับแกะทุกอย่าง
เออ
จัดสิจัด
เราฉีกครับ
ต่อไปให้พี่ออยเลือกเราอยากดูตัวไหน
อ๋อเลือกไปแล้ว
อ้าวออยเลือกนั้นเหรอ
ใช
ใช่
่
อ้าวต่อไปก็น้องอ๋องเลือก
ใช่แล้ว
ให้พี่บอลเลือกก่อน
อ่ะได้สิเดี๋ยวขอเคลียร์ตัวนี้ก่อน
อ่าพี่บอลเลือกก่อน
อุ้ยสวยมาก
เอ้ยน่ารักมาก
สวยมากเอาไปขายพี่ปื้มวิยาโซ ซื้อชัวร์
น่ารักมากเล
นี่ครับ
ย
นี
อ่า
ครับเป็นป่ระมาณนี้
เอาหมุนหน่อยหมุนหน่อย dolly หน่อย dolly หมุนหน่อยหมุนหน่อย
เฮ้ยแต่รายละเอียดเขานะ
เฮ้ยเอาอ่ะ
รายละเอียดดีมาก
เนี่ยอันนี้เหมือนเอ้ย
เกงในสีอะไร
นี่
อืม
อันนี้เหมือนครัวซองเลย
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ดูก็อดซิลล่ายังไงให้เป็นครัวซอง
อุ้ยเขาทำ texture แบบ
เออ
ตรงเท้าด้วยนะคือแบบข้างใต้คือเป็น texture หมดเลย
เออ
ดีครับตัวนี้ถือว่าดีครับ
อันนี้เขียนว่า อ่านไม่ออกครับ
โอเค
ไหนครับเดี๋ยว
นะ
อ่านปากเลยอ่านไม่ออก
ดูดิดูดิ
เอาอ่านไม่ออกแล้ว
นี่ครับผมนี่
เอกอังกฤษจากออสเตรเลียครับแต่อ่านไม่ออก
แต่อ่านไม่ออกอ่าแต่ไม่ออกอ่ะพี่บอลตัวไหนคะพี่
พี่บอลครับตัวต่อไป
อยาก
บอลตัวไหน
เลย
ได้เหรอผมก่อนขอนี่เลยครับดราก้อนบอลดีกว่า
คะ
โอ
ครับเพราะว่าโตมากับดรา
เออดราก้อนบอล
้
ก้อนบอลครับผม
ดราก้อนบอลตัว
รู้สึกอายนิดๆ
กล่องหนักมากนะ
อ่า เอาละทองหรือเปล่า
อันนี้
สงสัยจะมีทองข้างใน อุ้ย
เฮ้ย
ผมทองแน่นอน มีทองนะผมทองแน่นอน
เฮ้ย เฮ้ย ผมฟูฟูเฮ้ย
เอ้ยมันต้องฟูอยู่แล้ว
ไอ้นั่นไอ้
เอาดียังเอายังเอาเอ้ยมาใกล้ๆกัน
นะฮะ
ไอ้นะไม่ต้องเอาเลยนะ
นี่ครับ แพคเกจจิ้งข้างในก็จะคล้ายๆกันหมดนะ
ใช่
feel ก็ประมาณเนี้ยแต่ก็กันกระแทกได้ค่อนข้างดี
เอ้ยแข็งแรง
อ่า
อ้า
ว่าเฮ้ยว่า
วมาครับ
ทีละชิ้นนะครับนี่ส่วนตัว
อ้าวเขามีทีมชิ้นด้วยนะคะ
เอาก็คือแผงเดียวกันนั่นแหละ อุ้ย
อุ้ย
ทองจริงๆครับเราได้ทองจริงมีเคยบอกว่า
โม
ข้างในมีทองหรือเปล่า
โดนเลยนะคะ
เฮ้ยมีทองจริง
เขามีแผงอะไรอยู่
อ่ะเดี๋ยวประกอบเสร็จ
ๆเอาดิ
ประกอบเสร็จมาดูกัน
แต่ไปช่วยประกอบสักครู่นะครับ
ครับไปไปชม
ไป
เดี๋ยวเราไปประกอบกันแค่แว็บเดียวนะครับสักครู่ครับ
ประกอบคู่ครับ
ปึ๊บ
แว็บ
ยังไม่เห็นเลยครับ
วาร์ปเข้ามาแล้วครับทุกคน
เรียบร้อยครับตัวนี้
นี่
สวยมากนะ
โชว์หน่อยครับเออ
โอ้
อันนี้คือเป็น ไซย่าหัวทุเรียนหมอนทอง
อันนั้นนั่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 น
นี่แบบ ผมแบบเงาเงาเลยนะ
เอาดินี่ เอาดิ
ตอนนี้เปิดประมูลที่ 1,500 บาทเท่านั้นนะครับถ้าสนใจติดต่อได้
เออ
นี่ต้องงี้ดิครับ
โอนเงินมาพร้อมบิต
Best Seller
ผมสวยมาก
สวยมาก
Best of Salesman ได้จริงๆนะ
อันนี้คือการรีวิวแบบเร่งด่วนนิดนึงนะครับเพราะว่า กลับมาปุ๊บอยากแกะเลย
จับทันที
ใช่แล้วก็มีตรงนี้ด้วยเนี่ย
สวยมาก
จริงๆนี่
เออ
อันนี้ก็คือกล่องนะครับผม
อ่ะให้ มาพร้อมกล่องนะอ่า
น้องกล้อง หุ้ย
ยังไงครับเหมือนเดิม
ยังไม่เห็นเลยนะ ไม่เห็นอะไรเหมือนเดิมครับ กล่องนี้นะนี่
จัดไป มาแทน
มาแทนเลยปั๊บ กล่องนี้ก็ค่อนข้างที่ตื่นเต้นเป็นพิเศษนะ
อีกล่างหนึ่งครับผม
โทรศัพท์อยู่ถอดได้ปะ
ถอดได้ถอดได้ไหมถอดได้ถอดได้
นี่ครั้งแรกเหมือนกันนะแบบนั่งแกะ figure ที่ญี่ปุ่นเนี่ย
เออจริงนะอันนี้คือเรามาแกะ
จริงอันนี้ครั้งแรก หุ้ย
figure ที่ญี่ปุ่นเพราะว่า
ครั้งแรกเลย
นี่ ร้อนๆเลยครับ
ใช่
Okay, so then
โอ๊ยแต่ตัวนี้ไม่มีฐานมาให้
อ้าวจริงเหรอ
ใช่ มาเพียวๆอย่างนี้เลย
เฮ้ยนี่คือฐาน
okay, can you?
อ๋อ
นี่ไงนี่คือฐานนี่
อ๋อ
เฮ้ยยังเอาตัวนี้
Air Force One บอกเลย
แอร์จริงอันนี้แอร์จริง
อืม
อ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูตอนที่เราประกอบเสร็จแล้วนะครับ
เฮ้ยอย่าเพิ่งครับอย่าเพิ่งเดี๋ยว
อ้าวยัง
เราให้ดู ตัวก่อนว่าเป็นยังไง
อ่านี่ฉีกออกมาแบบจริงๆเลยให้คือเช็คให้เห็นเลยว่าแบบ
เราค่อย สดๆเลย
วิจิกกันให้เห็นเลยว่าแบบเฮ้ย
นี่ ตัว figure เป็นประมาณนี้นะ ตัวนี้ไม่เห็นกางเกงในนะ ก็ใส่กางเกง สวยมาก
สังเกตเรียบร้อยอันนี้
สวยมากนี่ก็จะแบบตรงเสื้อเขาจะมีเป็น texture เล็กๆด้วยนะ
เออใช่ใช่เหมือนแบบเป็นรอยยับของเขานะ
ดีมาก
เฮ้ยแต่ตัวนี้ทำไมเป็นหมวกสี
อันนี้เป็น
ไม่ใช่หมวกฟาง
มันจะเป็นหมวกทับพี่เพราะว่าอันนี้เป็นร่างนิกะ
อ๋อ
ใช่ก็คือเป็นร่างเทพไปแล้วก็จะมีหมวกของ ใครนี่แหละทับหมวกฟางอยู่อีกชั้นหนึ่ง
อ๋อ
ใช่ สวยมากสวยมากสวยมากตัดไปตอนเรา
สวยครับอันนี้สวย ประกอบเลยอ่ะโอเคแว็บ
ต่อเสร็จเลยดีกว่าครับ ปั๊บ
นี่ครับ
ก็จะออกมาเป็นประมาณนี้เลยนะ สวยมาก
คืออันนี้คือเรียวสุดๆนะครับอันนี้ตูนนะครับ
ตะลึงนะฮะ
คือว่า
กำลังตื่นเต้น
unbox กันที่ Japan
เจแปน
ได้มาเมื่อกี้แกะตอนนี้เลย
เมื่อกี้ แกะเลย
นี่สวยมาก เราดูใกล้ๆครับ
เอา dolly หน่อย dolly หน่อยตึ๊ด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 
อัตโนมือมาก
อย่างเอานี่ครับนี่ไงครับ
ปั๊บ
นี่คืออะไรอ่ะ ดูกันง่ายๆครับผม อันนี้ออกกระดาษอันนี้ออกค้อน
ไม่ใช่
ชนะ
อันนี้กรรมการ
กรรมการตกใจนิดนึงนะแบบเฮ้ยทำอะไรกัน
ผมว่า
อ่ะ
detail นี้เป๊ะมากอะ detail ดี
detail สวยมาก
ดูตรงผมดิ
มาก ใช่ดูตรงแบบ
ผมแบบทองแบบทองเลย
หน้าตาดูแค่ตาคิ้วปากอะไรเงี้ย detail เป๊ะ
ดี ตัวต่อไป
ก็ต้องตูนแล้วล่ะครับ
พี่ตูนเลือกครับ
นะ
ต้องเลือกอะครับ
โอ้โห อันนี้ก็เลยเห็นมีกล่องเดียว
ไหน
นี่
พี่ตูนแกะเลยพี่ตูนนั่งนี่พี่ตูนนั่งนี่
ลูฟี่เหรอ ไม่เอาออกเอาเลยเหรอ
เอาออกอีกแล้ว หาขึ้นมาก็ออกเลยเรากดใหม่
ออกขึ้นมาก็ ออกเดี๋ยวย้อนไป ของเรื่องวิ่งเราได้ออกไปย้อนไปกดได้อะหลบครับหลบ
อ่ะหลบก่อนตัวนี้หลบก่อนหลบก่อนหลบก่อนตึ๊ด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 
ตัวนี้กล่องแน่นครับ
ตื่นเต้น
ตัวนี้กล่องแน่นมาก
คืออันนี้ก็คือแบบเฮ้ยต้องขอบคุณน้องนะว่าไม่เคยมีประสบการณ์ unbox อันนี้มาก่อน
ผมก็ไม่เคยเหมือนกัน
ไม่แล้วก็ มันไม่ได้ได้มาง่ายๆเอาจริง
ใช่
ๆคืออันนี้คือประสบการณ์แบบ เรียวมากคือมันเกิดขึ้นแบบ
ไวมาก
เร็วมาก
แป๊บเดียว
ลงเครื่องมา นั่ง
หลับ
เครื่องรถไฟไป โอ้โห
โอ้ยอันนี้ปากคุณครูเหรออ๋อนี่มันปากตาม
โอ้ย
ฮะ
เฮ้ยอันนี้สีสวยนะ
โอ้ยสีแบบเด่นมาก อุ๊ย
อันนี้เทพนิกะแบบสีแบบ
อุ๊ย
โหดูแล้วจะประกอบยาก
ฐาน อะไรวะเนี่ย
โอ้โห เซเล็กซิมา
Yeah, please. ก็เอาฐานก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวฉีกไปเลยเราไม่เสียดายอยู่แล้ว ฉีกไม่ออก กลัวมันจะบิน
เวลาห่อไม่ห่อ ทุกจุด in detail ด้วย
อ๋อ อันนี้คือเมฆ
อือฮะ
ก็คือเขาห่อมาอย่างนี้เลย
อืม
อ๋อ
โอ้
ลองคนไหนดี
อ้าวแล้วอย่างนี้ถ้ามี unbox ตุ๊กตูนแล้วต้องมี unbox รองเท้าตามมาอีกมันจะทำยังไงเนี่ย
ไอ้นี่ไอ้ตู้กดแต่ละตู้ที่มันยิงอะเหรอ
ที่นี่มี
ไม่รู้เหมือนกัน
อ่ะ
ไหม
แต่ว่ายากคงได้นะ
คิดว่ามีไหมคิดว่าพี่บอลจะพาไปเจอได้ไหม
มี
ไอ้ที่มันยิงเข้าอะไรเงี้ย
ชิบูย่าต้องมี
เอาแล้วแก
เดี๋ยว <coughs> ต้องลองให้ดู
เจอ เจอเซียนออกเลย ใจรถขาวอยู่โอ้โห คุ้มเลย
เดี๋ยวเรามาดูกันครับอ้าวนี่เฮ้ยเอ้ยอันนี้สวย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 
สวยมาก สวยมาก
detail สวย
เรียบร้อยใส่ผิดด้าน แปะเข้าไปเลย
ดีเทลไป
ติดกันแล้วป่ะเนี่ย แถมให้ทัชชิง
อุ้ย
ติดหมดอะนั่ง
เนาะ
<laughs> ติดหมดไม่สนลูก
อ่ะฐานก็จะใส่ประมาณนี้แล้วเดี๋ยวเราไป
อ่ะ โอเค
ให้ดูตัว figure ก่อนแล้วกัน
ใช่แล้วก็เดี๋ยวเราจะมา warp ตอนที่
ตอนเสร็จ
เสร็จแล้วอีกที เหมือนเดิม
วาเก่ง
มันแกะยังไงนี่อ๋อ
โอเคอ่ะ
พี่ตูนไปไหน โอ้ย
ยา
เอ้ย
ตื่นเต้นนะ
สั่นสั่น
นี่สวยมาก
เทพนิกะครับ
อ่ะพี่ตูน insert หน่อยครับ
อ๋อ ทำไง
ปุ๊บล่วง
หัวขาดเลยอะ
อันนี้ทำไมมันคือตัวอะไรคะ
อันนี้คือใครอะ
คือลูฟี่ครับ
ลูฟี่เหรอใช่
ฟรี
เอ้
ไหมลูฟี่
ยพี่นี่
ใช่ เป็นร่างเทพนิกะเหมือนกัน
อ๋อ ไปดูไอ้นี่ไงที่ใน Netflix อะ
ก็คือเป็นร่างสุดท้ายแล้ว
เออ
ใช่
สนุกมาก
ไป